ฮะ วาปื้อนะพอ
ไอ้อย่างก็ป้อ อันน้องไปก็ได้เจ้า
วัดเทียบ
เทียบเลย
เขาบอกว่ากุญแจอยู่ในตู้จดหมายสีขาวด้วยวะ
โจรปะวะ
โอ้ยเห็นไหม
ใช่เหรอวะ
ไม่น่าใช่นะแล้วผมต้องไปอยู่ที่นี่ค่ายบ้านหลังนี้
จะเพิ่งมาอยู่คนจะอี้มาเอาอ่ะ เปิ้ลก็จะอยู่ติ้นนี่และเปิ้ลก็จะพิสูจน์ตัวว่าเปิ้ลจะได้ขายบ้านก่อนตั๋ว ตังบนกับปอได้นะแต่ตังลุ่มอ่ะไอ้หยัง อากาศดีจังเลย ลุกลุกลุก
หัวขี้ชัดๆผมคอเลยกู
ที่ดินตรงตีนดอยนะครับ สิบสองล้านบาทเนี่ย ซื้อเลยนะครับ
ขอบคุณนะคะ
รักเขาชอบเขามึงก็บอกกับเขาไปตรงๆสิวะ
ไปรับไปส่งกันทุกวันน่ะมันก็ต้องมีคิดๆกันบ้างแล้วนะ
โอ้เจ๊ ไม่มีทางเลย
ทำไมครับเหนือกับใต้จะได้กันมันเป็นอะไรครับ
ขาดทุน ชิ้นอะไรกับบาทวะเนี่ย
เปล่าไม่รู้สึกอะไรเลยเหมือนไม้กระดานตีหลังนะ
อี นี่ก็มีนะเนี่ยอีห้าดูก่อนดูก่อนพอแล่พอแล่พอแล่
ใหญ่เบอร์เริ่มเลย
แต่ขึ้นขนาดให้เตะปากเสือ
ร้อยจังร้อยจังหู้เออร้อยจังร้อยจังจ้าวเออยาวครับยาวบอกเลย โดน
อย่านะ
ระวัง
เดี๋ยวเดี๋ยวจอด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 เดี๋ยว
จอดไปจอดไปจอดไป
จอดเลยโคตรโรแมนติก
เออเจอ ไม่ได้โรแมนติกตรงไหน
โอ้ ก็คนจึงตึงตัวจะไปฮู้ได้จะได